สวัสดีค่ะ หนาวค่ะหนาว หนาวแฮง วันนี้รถไฟมาช้าห้านาที รถไฟมาช้าค่ะ รอรถไฟอยู่ รถไฟบอกว่ารถไฟมาช้าวันนี้ มาช้าดีกว่าไม่มาหนาวหนาว หนาวมาก ลมแรงหนาว คาดอคาฟันดาบ หนาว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  เขาขี่จักรยานเห็นไหม ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ชุดกันฝนมันเลยแบบ เขาเรียกว่าลมเหรอ มันเป็นลมน่ะ ลมแล้วมันหนาวมาก ตอนนี้หนาว หนาวแข็งหมดแล้ว ทอดไข่ มัน มันเป็นภาษา มันไม่ มันไม่เป็นภาษาไทย มันเป็นภาษาฮอลแลนด์ เขาบอกว่า ฮัลโหล ดีเจ ไข่ดาว ไข่ย่น มันบอกว่า ฮัลโหล คาดอ คาฟันดาก อะไร ฮอด โลเปิล ฮู sorry het is een gebak gebakken ei <laughs> ภาษาไทย ภาษาไทยเขียนมามันก็เป็นภาษาต่างประเทศ เราก็ต้องมาอ่านเป็นภาษาต่างประเทศ ฮัลโหล welcome <laughs> เห็นไหม โอ้ยหนาว มันหนาว หนาวใจจะขาดแล้วค่ะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล welcome to กัมพูชา มันบอก <laughs> เขียนเป็นภาษาไทยแต่แต่โทรศัพท์มันมันเป็นภาษา มันไม่ใช่ภาษาไทยนะมันเป็นภาษา ต่างประเทศให้เราอ่าน มัน เขาคิดว่าเราเป็นเราเป็นฝรั่ง เราก็เลยต้องอ่านเป็นฝรั่ง คุณเขียนเป็นภาษาไทยมาแต่มันแปลเป็นฝรั่งให้เรา คนนี้คุ้นๆจังเลย กินข้าวหรือยังคะทำอะไรกินทอดไข่ใช่ไหม มันบอกว่าทอดไข่เนี่ย Who sorry het is earn ขบัก ขบักเกิลไอมันบอกเห็นไหม <laughs> แต่มันก็แปลบอกว่าทอดไข่นั่นแหละ แปลว่าทอดไข่ ทอดไข่กิน รถไฟล่าช้าค่ะ หนูต้องนั่งรอแบบหนาวหนาวหนาวหมดแล้ว ไข่ย่นหมดแล้ว ไข่เหี่ยวหมดแล้ว หนาว ดูดูเห็นไหม ดูผู้คนสิเห็นไหม นั่งรอรถไฟ แล้วก็เขาก็เขียนบอกว่ามันมาล่าช้าห้านาที กลับไปถึงฝั่งทางโน้นก็ จะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีงานเขาเรียกว่างาน รื่นเริงของฝรั่ง งานรื่นเริงของฝรั่ง เขาจะปิดถนนหนทาง ถ้าไม่เราไม่ซื้อกับข้าวตุนไว้ พรุ่งนี้เขาปิดถนนมันจะไปไหนไม่ได้ เป็นงานรื่นเริงสามสี่วัน งานเฉลิมฉลอง บ้านเราก็จะเรียกว่าคล้ายๆ งานบุญนั่นแหละงานบุญ บุญบั้งไฟเดือนหกอะไรแบบนี้ บุญ ผะเหวดบุญ รื่นเริงเฉลิมฉลอง กินเหล้ากินเบียร์กัน แต่งตัวแบบสนุกสนานน่ะ แต่งตัวเหมือนที่ค่อยแต่ง ฮัลโหลเฮนรี่ Fijn weekend ยายโอ Fijne weekend morgen carnaval แคบเก้า Trein komt laat vandaag. Trein komt beetje laat. Vijf minuten laat zegt dat. เข้า หนาวมากเลย เหี่ยวหมดแล้ว รอรถไฟ รถไฟยังไม่มา รถไฟล่าช้า แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ ใส่ชุดกันกันฝนกันลม อันนี้ อันนี้ก็ใส่อยู่เนี่ย อันนี้เป็นเป็นชุดกันฝน ฝนตกมาเราก็ไม่เปียก แต่ว่า ไม่ได้ใส่กางเกง เราไม่ได้ใส่กางเกง ถ้าใส่กางเกง กางเกงกันฝนมันก็จะอุ่นๆ มันก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อย อืมก็คิดว่าฝนไม่ตกก็เลยไม่ใส่ ก็เลยจะใส่ใส่แต่เสื้อกันฝน เสื้อกันฝน กันไว้ ฝนตกมันจะได้ไม่หนาว ดูความหนาว ต้นไม้ไม่มีใบ ต้นไม้ยืนต้น ก็เหมือนบ้านเราแหละ ต้นไม้ต้นยางก็ไม่มีใบ ยืนต้นตาย ไม่ได้ตายหรอกมันนอน เวลาฝนตกมาใบมันก็ผลิขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม มันไม่มีใบ แต่ว่ามันก็พร้อมจะผลิขึ้นมาได้ตลอดเวลาเห็นไหม ถ้ามันมีแสงแดดใบไม้มันก็จะขึ้นมาเขียวๆ แต่ตอนนี้มันหนาว มันหนาวมันก็เลยไม่มีอะไร อ้าว ยังอยู่ด้วยกันไหมคะ ส่งเสียงหน่อย พิมพ์อะไรมาสักหน่อย จะได้เห็นว่าได้อยู่ด้วยกัน น่าจะรถไฟมาแล้วนะเห็นมาแล้ว มาแล้วค่ะ เห็นคล้ายๆไฟฉายรถไฟมันส่องมาไกลๆพูน ทางนู้นคือที่ทำงาน แต่เราต้องปั่นจักรยานอะถ้ามันเป็นแบบทางตรงแบบนั้นก็จะใกล้ๆแป๊บเดียว ไม่ใช่ เป็นทางด่วน น่าจะเป็นไฟเหลืองไฟเขียว ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง หนาว ขอลงก่อนได้ไหม ค่อยหนาว อ่ารถประจำทางก็เรียกว่าตีดำคันเล็กๆเขามาจอดเมื่อก่อนมันไม่มีนะตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันไม่มีสถานีตรงนี้แต่ตอนนี้ก็มีสถานี ไม่รู้ว่าวิ่งไปทางไหนมั่ง รถ รถตู้เล็ก อืมฝั่งนั้นก็มาใช่ไหม รถตู้รับส่ง ไม่รู้ว่าไปไหนรถขบวนเนี้ย แต่เขาก็รอนะ เขาจอดรอเขาจอดรอเออ มันก็จะมีรถไฟเข้ามาเขาก็ต้องจอดรอ จอดรอผู้คนรับผู้โดยสาร แต่ว่ารถไฟมันยังไม่มา แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปไหน เมื่อก่อนไม่มี แต่ตอนนี้มี ตอนนี้มีเขามาทำเป็นสถานีเล็กๆ แต่เมื่อก่อนมันไม่มี หนาวมากค่ะ แข็งหมดแล้ว ค่อยแข็ง ตัวแข็งหมดแล้วค่ะ ดูฝรั่งเห็นไหม เห็นฝรั่งไหม นั่งตัวแข็งหมดแล้ว ไม่รู้กี่องศาแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันหนาวมาก น่าจะสององศาได้ สององศา ตัวแข็งหมดแล้ว ยังดีที่ได้มีถุงมืออยู่ พอดีใส่เสื้อกันฝนไม่ได้ไม่ได้ใส่แบบเสื้อที่มันอุ่นๆมากๆเนี่ย กระเป๋าช้าง เห็นไหมคะ ใช้ของไทยทุกอย่างเลย กินของไทยใช้ของไทย มาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้ว ขอลงได้ไหมหรือว่าจะไปด้วยกัน รถไฟมาแล้ว ขอลงดีกว่าเนาะ เกรงใจคนที่อยู่ในรถไฟ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวไปซูเปอร์